หกโมงตรงวันนี้นะครับหน้าตาชั่งในศึกมวยดีวิถีไทยครับที่เวทีมวยจิตรเมืองนนท์หยกขาวบ็อกซิ่งสเตเดียมนะครับเริ่มคู่แรกเที่ยง สิบห้า นาทีตามเวลาปกติทางช่อง พี พี ที วี นะครับวันนี้ผมก็มีมวยรักมวยชอบมาฝากกันเช่นเคยนะครับผมก็ตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่ สอง คนเท่านั้นนะครับที่ยังไม่ผ่านหน้าตาชั่งนะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปรายละเอียดให้ได้ทราบกันนะครับเปิดตัวด้วยยิ้มสยามสวนอาหารปีกไม้นะครับเจอกับกล้าพิชิตศิษย์ทนายเคนะครับคู่นี้ชกพิกัด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์น้ำหนักมาขาดจุดสามเท่ากันทั้งคู่เลยคู่นี้รูปร่างความสูงยาวจะอยู่ที่ยิ้มสยามนะครับส่วนลูกหนักแรงจะอยู่ที่กล้าพิชิตนะครับคู่นี้ต้นๆกล้าพิชิตน่ากลัวมากๆครับเตะขาต่อยหมัดลูกหนักแรงแต่ถ้ากดไม่ลงไปปลายผมมองว่าเหนื่อยแน่ๆเพราะว่ายิ้มสยามวันนี้ยาวมากๆนะครับผมก็ดูแล้วรูปร่างแตกต่างกันพอสมควรต้นๆเนี่ยก็ถ้าใครลุ้นนับน็อกก็ต้องกล้าพิชิตแหละแต่ผมวันนี้มองเกมไปปลายน่าลุ้นน่าเชียร์ยิ้มสยามนะดูว่าเวทนี้แรงปะทะนี้ดีกว่านะครับผมก็เวทนี้ต้องคุมส่วนทางด้านกล้าพิชิตลดมาแค่โลเดียวเองนะดูว่าน้ำหนักนี้ดูยังไม่ใช่เวทของเขานะผมชอบยิ้มสยามนะครับผมดูว่าถ้าไม่โดนหมัดหลับหล่นเตะแข้งดักเตะไปเรื่อยนี่น่าจะเอาอยู่นะครับส่วนคู่ที่สอง หนึ่งลูกเจ้าพ่อเขาขาดนะครับหรือว่าเพชรบางแสนชนบางแสนนะครับหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์เจอกับโซโรตองพัทลุงหนึ่งร้อยสามสิบนะครับผมโซโลก็เพิ่งมาเมื่อช่วงประมาณสิบนาทีที่แล้วก็ลดไป หนึ่งจุดเจ็ด นะครับก็ดูยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับผมก็ดูแล้วเพิ่งกลับมาชกในเมืองกรุงก็ดูแล้วสภาพร่างกายการเต็มตัวเป็นรองหนึ่งแน่ๆหนึ่งเนี่ยรูปตัวเนื้อตัวรูปร่างอาจจะดูเสียเปรียบหน่อยแต่ความเก่ากระดูกก็บอกว่าเต็มเบอร์แน่นอนนะครับผมมองว่าวันนี้หนึ่งถ้าไม่พลาดโดนหมัดรับหล่นช่วงต้นเนี่ยผมว่าความเก่าน่าจะเอาอยู่นะผมชอบหนึ่งนะครับน้ำหนักนี้ไม่เสียเปรียบด้วย ส่วนคู่ที่สามนะครับนำโทนโรงเรียนกระเทียมวิทยาครับเพิ่งมาเมื่อสักครู่นี้เลยลดไปจุดสามเจอกับบราซิลเอกเมืองนนท์นะครับหรือว่า ทีมงานของสวนน้ำทาคีรีนั่นเองนะครับคู่นี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับนำโทนลดจุดสามบราซิลลดจุดห้านะครับผมก็บราซิลก็เตะขาต่อยหมัดหนักแรงมาชกสองไฟต์น็อกสองไฟต์ชนะน็อกเลยส่วนนำโทนเนี่ยก็ถือว่าร่างกายยังต้องคำหาความเก่งต่อไปนะครับผมความหาความต่อเนื่องต่อไปนะครับผมคู่นี้ส่วนตัวผมชอบบราซิลนะหนึ่ง สอง สามรุ่นนับน็อกมีโอกาสไม่ครบยกสูงมากๆดูเนื้อตัววันนี้สวยจริงๆนะรูปร่างไม่เสียเปรียบสามยกผมมองว่าบราซิลน่ากลัวแน่ๆนะผมว่าน่าเชียร์เลยส่วนคู่เอกนะครับสุภชัยเล็กเหน่งซับใหญ่นะครับก็มาชิงแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์กับทางด้านฉมวกเพชร ตองขาวเชียงใหม่นะครับฉมวกเพชรก็ไฟนี้มาเก็บตัวอยู่ชลบุรีอาร์ตมวยไทยส่วนสุภชัยเล็กก็อยู่แสงมรกตนะครับทางด้านสุภชัยเล็กมาลดไปจุดเจ็ดนะครับส่วนฉมวกเพชรมา หนึ่งร้อยสามสิบจุดสอง เข้าห้องน้ำชุดเดียวผ่านไม่มีปัญหาเลยมาชั่งครั้งเดียวผ่านเรียบร้อยนะครับก็คู่นี้รูปร่างปาดหัวตัวเท่าเลยไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันแถมทรงก็ทรงเดียวกันฝีมือซ้ายเตะซ้ายจัดจ้านนะครับแต่เรื่องการแก้เกมเรื่องลูกกระดูกประสบการณ์นะครับอาจจะเหลื่อมๆที่ฉมวกเพชรหน่อยแต่ในรูปแบบการชกกลางวันรวมไปถึงว่าความคุ้นเคยของเวทีนี้เนี่ยผมเอียงไปทางสุภชัยเล็กนะผมมองว่าถ้าชกเวทีนี้สุภชัยเล็กดูบรรยากาศดีกว่าหน่อยๆนะครับแล้วก็แรงปะทะอาจจะดีกว่าหน่อยๆประมาณโลนึงนะครับผมผมเอียงไปทางสุภชัยเล็กนะครับผมก็ ดูแล้วคู่นี้กินกันไม่ขาด มีโอกาสพลิกไปมาได้ออกตัวนะครับผมแต่ผมเหลือบไปทางศุภชัยเล็กนะครับฝากไว้สี่ตัวนะครับมียิ้มสยามนะครับมีหนึ่งมีบราซิลแล้วก็มีศุภชัยเล็กนะครับรักใครชอบใครก็ตามกันมาได้นะครับนี่เป็นทัศนะส่วนตัวเท่านั้นนะครับผมใครจะสวนก็ไม่ว่ากันนะครับก็เจอกันได้ใหม่นะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับหน้าตาช่างนะครับในศึกมวยดีวิถีไทยแล้วก็ศึกจิตเมืองนนท์นะครับผมก็มีบรักมาชอบมาฝากบทสรุปหน้าตาช่างอย่างนี้เช่นเคยนะครับถ้าเกิดไม่ติดธุระอะไรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Muaythai สองพัน ด้วยนะครับผมเพื่อได้หลายๆท่านจะได้เข้ามาติดตามจะได้สืบค้นข้อมูลไปพร้อมๆกันนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ